ยาลด แอล ดี แอล เนี่ยหลักๆเรามีอยู่สี่ตัวนะครับตัวแรกก่อนครับคือยากลุ่มสแตตินครับยากลุ่มสแตตินเนี่ยมันจะมีชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับเช่นอะทอวาสแตตินซิมวาสแตตินหรือเป็นยาอะไรก็ตามครับที่ข้างหลังห้อยด้วยคำว่าสแตตินก็จะเป็นยากลุ่มนี้ยากลุ่มนี้เนี่ยออกฤทธิ์ด้วยการลดการสร้างคอเลสเตอรอลมันจะทำให้ค่าคอเลสเตอรอลหรือ แอล ดี แอล ในเลือดเนี่ยลดลงได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของยาสแตตินและก็ขึ้นอยู่กับปริมาณยาด้วยการลดคอเลสเตอรอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดจากจุดที่ก่อนกินยาเช่นก่อนเริ่มกินยาเนี่ย แอล ดี แอล เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเราลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แอล ดี แอล หลังกินยาเราจะเหลือประมาณสักแค่หกสิบเองยาตัวนี้มีข้อเด่นก็คือมันมีงานวิจัยเยอะมากนะครับป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตได้และยังป้องกันการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับแต่ยาตัวนี้ก็มีข้อด้อยนะครับข้อด้อยมันคือผลข้างเคียงครับบางคนเนี่ยกินแล้วจะมีอาการปวดเมื่อยแล้วก็บางคนกินแล้วจะมีอาการตับอักเสบได้ครับ